แจกสูตรกล้วยแดงเชื่อม เมนูที่ง่ายแสนง่าย เรื่องกล้วยๆเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องไว้ใจเจ๊ หวานน้ำฉ่ำเนื้อมากค่ะทุกคน เราไปเริ่มจดสูตรแล้วทำตามกันเลยดีกว่า เริ่มต้นกันที่นำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือกค่ะ จากนั้นก็ตัดส่วนหัวและส่วนท้ายทิ้ง แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งเป็น2ส่วน เติมน้ำลงในภาชนะ เกลือ มะนาว และนำกล้วยที่ปอกไว้แช่น้ำเพื่อกันไม่ให้ผิวของกล้วยเนี่ยดำคล้ำนะคะ คนให้กล้วยโดนน้ำทุกชิ้นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำลงในหม้อ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วใส่กล้วยน้ำว้าที่เตรียมไว้ลงไป ใส่เกลือแล้วก็คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักให้กลายเป็นน้ำเชื่อม เคี่ยวให้น้ำเชื่อมในงวดเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักพัก จนกล้วยเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นำจัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำตามกันได้ง่ายมากๆ เมนูนี้หวานฉ่ำมากค่ะ อย่ารอช้ากดแชร์แล้วไปทำตามกันเลยดีกว่านะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ